สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับพบผมครั้งใน Cross Talk กับ Cross Talk Channel นะครับวันนี้เราก็อยู่กับ Arena of Valor เพราะพี่ก็จะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับ Arena of Valor หรือ ROV เนี่ยมาให้ดูกันนะฮะก่อนที่จะดูคอนเทนต์ในวันนี้ขอคนละ1ไลค์1แชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยแล้วอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบไม่ข้ามโฆษณาเพื่อเป็นการสนับสนุนนะครับและคอนเทนต์ในวันนี้นั่นก็คือชีวเคมีไอชีววิทยาไอชีวประวัติไอถูกแล้วไอไม่แล้วกับมุกเสี่ยวนะวันนี้ก็จะเป็นชีวประวัติของฮีโร่ใน ROV นั่นเองบอกเลยว่าคลิปชีวประวัติเนี่ยจะอัดแน่นไปด้วยข้อมูลของฮีโร่ตัวนั้นตัวเดียว Exclusive เลยนะฮะซึ่งฮีโร่ในวันนี้นะครับเธอคือองค์หญิง10แห่งอาณาจักรมังกรเป็นฮีโร่สาวผู้ใช้พัดนักเวทคนใหม่ล่าสุดของ ROV นั่นก็คือลิงเย่หรือยูเอะนั่นเองวู้วู้วู้ สวยใสวัยรุ่นจีนกันเลยนะสำหรับน้องลิงเย่น้องยุ้ยหรือน้องยูเอะนั่นเองเนี่ยฮะต้องเรียก3ชื่อเลยนะวันนี้พอคลิปนี้ออกไปเนี่ยคอมเมนต์กันได้นะว่าพี่ควรจะเรียกอะไรควรจะเรียกลิงเย่ยืนพื้นหรือว่าน้องยุ้ยหรือยูเอะตาม Garena ไทยแลนด์นะฮะก่อนอื่นนะสำหรับข้อมูลชีวประวัติและข้อมูลต่างๆของลิงเย่เนี่ยพี่ต้องขอขอบคุณน้องโบ๊ทน้องกัสนะครับที่ส่งมาให้นะขอบพระคุณมากเลยนะฮะและน้องๆคนไหนเนี่ยมีข้อมูลของชีวประวัติเนื้อเรื่องเสริมแล้วก็ความสัมพันธ์ของฮีโร่ใน ROV ที่พี่ยังไม่ทำเนี่ยสามารถส่งมาให้ทาง Facebook Fanpage ได้เลยนะฮะไปไม่ต้องรอช้าวันนี้เราไปดูกันดีกว่านะครับว่าชีวประวัติของลิงเว่หรือน้องยุ้ยจะเป็นอย่างไรถ้าพร้อมกันแล้วไปณพระราชวังของอาณาจักรมังกรที่ลอยตระหง่านอยู่กลางท้องฟ้า ความยิ่งใหญ่โอ่อ่าและเมฆหมอกรอบๆภายนอกของราชวังในคืนอันเงียบสงบทำให้ที่นี่ดูเงียบเหงาอย่างมาก แต่ภายในราชวังตอนนี้กลับคลึกครื้นและมีชีวิตชีวาเพราะมีการจัดงานเลี้ยงสังสรรค์ ในห้องโถงใหญ่ที่ตกแต่งอย่างงดงามเต็มไปด้วยดอกไม้หลากสีบนเวทีมีการแสดงความสามารถของปรมาจารย์ด้านชีพจรผู้คนในงานต่างตื่นเต้นกับการแสดงยกเว้นลิงเย่องค์หญิง10แห่งอาณาจักรมังกร เธอมองว่างานเลี้ยงแบบนี้มันน่าเบื่อถ้าหากไม่ใช่เพราะชายรูปงามราวเทพบุตรที่ยืนอยู่ที่มุมห้องโถงองค์หญิงคงจะกลับไปนอนแล้วเธอรู้จักชายคนนี้พร้อมกับมองอย่างครุ่นคิดว่าการเป็นผู้ควบคุมวิญญาณของเขาช่างขัดกับรูปลักษณ์และงานเลี้ยงนี้เสียเหลือเกิน ถึงแม้ว่าองค์หญิงจะจ้องมองไปที่เขาเป็นเวลานานแต่เขากลับไม่ได้หันมาสบตากับเธอเลย ลิงเย่จึงใช้เวทมนต์ทำให้แก้วเหล้าในมือของตนลอยไปหาชายหนุ่มเมื่อเขาเห็นแก้วลอยมาก็มองมาทางองค์หญิงพยักหน้าน้อยๆครั้งหนึ่งแล้วดื่มจนหมด แต่เมื่อเธอกำลังจะยกแก้วดื่มด้วยก็ลืมไปว่าในมือของตนไม่มีแก้วอยู่แล้วเมื่อได้แก้วใบใหม่องค์หญิงก็หันกลับไปมองทางเดิมอีกครั้งแต่พบว่าชายหนุ่มกลับสนใจในการแสดงบนเวทีโดยไม่ได้หันกลับมามองเลย องค์หญิงรู้สึกเบื่อจึงเดินออกไปนอกห้องโถงไปที่จุดชมวิว เธอมองไปที่แสงไฟในเมืองหลวง ในใจคิดเรื่องต่างๆวนไปมาอยู่มากมาย แต่ภวังค์นี้ก็ถูกขัดจังหวะจากเสียงฝีเท้าที่ดังขึ้น เจ้าของเสียงคือชายหนุ่มรูปหล่อผู้ควบคุมวิญญาณผู้นั้น เขาเดินมาข้างๆองค์หญิง แล้วมองลงไปที่เมืองหลวงด้านล่าง ลิ่งเย่มองไปที่ใบหน้าอันคุ้นเคย และนึกถึงช่วงเวลาวัยเด็กที่อยู่ด้วยกัน ก่อนที่เธอจะอ้าปากพูดอะไรบางอย่าง ทหารอารักขาก็วิ่งมากระซิบบางอย่างข้างหู สีหน้าของเธอเปลี่ยนไปในทันที องค์หญิงกำลังจะบอกลา แต่ชายหนุ่มได้ขัดเธอ พร้อมยื่นเชือกสีแดงที่เป็นตัวแทนความปลอดภัยแก่เธอ ลิ่งเย่อึ้งเล็กน้อย แต่ก็ยื่นมือรับอย่างจริงใจ พร้อมมัดไว้ข้างกาย
คืนนี้แสงจันทร์ช่างสวยงาม แต่น่าเสียดายที่องค์หญิงไม่สามารถชมจันทร์กับข้า
เขาถอนหายใจ เดินออกไปพร้อมดวงวิญญาณข้างกาย และหายไปใต้เมฆหมอก เป็นอย่างไรกันบ้างสำหรับเนื้อเรื่องชีวประวัติของลิ่งเย่น้องยุ้ยหรือน้องยูเอะเนี่ยครับซึ่งข้อมูลชีวประวัติมันได้กล่าวถึงองค์หญิงได้พบชายคนหนึ่งในงานเลี้ยงสังสรรค์ซึ่งหนุ่มรูปหล่อคนนี้เนี่ยเป็นผู้ควบคุมวิญญาณ คืออธิบายว่าแบบหล่อปานเทพบุตรกันเลยนะแต่พี่เนี่ยไม่ได้มีข้อมูลนะว่าเขาเป็นใครกันแน่ ซึ่งข้อมูลในช่วงท้ายเนี่ยมันบอกว่า2คนนี้รู้จักกันในวัยเด็ก ซึ่งถ้าให้พี่กล่าวนะพี่คิดว่าชายหนุ่มคนนี้ก็คือองค์ชายสองนั่นเองนะครับเพราะเป็นคนเดียวที่น่าจะเข้าแก็บอะไรแบบนี้แล้วก็เกี่ยวข้องกับลิ่งเย่นะฮะและชีวประวัติอันนี้นะครับถึงแม้ว่ามันจะน้อยใช่ไหมแต่ว่าการกระทำขององค์หญิงแล้วก็คำพูดที่ชายหนุ่มคนนี้พูดเนี่ยมันมีหลายอย่างที่งงมันมีหลายอย่างที่เป็นเกร็ดที่เป็นปริศนานะยกตัวอย่างเหมือนตอนแรกอ่ะพี่คิดว่าองค์หญิงน่าจะดีลกับหนุ่มหล่อที่ปาร์ตี้และสุดท้ายก็นกนิทานเรื่องนี้เนี่ยสอนให้รู้ว่าถึงแม้ว่าคุณจะสวยขนาดไหนเป็นองค์หญิงก็นกได้นะครับแต่พอออกมาข้างนอกเนี่ยเอาชายหนุ่มตามมาเว้ยนึกว่าแบบเป็นอารมณ์แบบชู้สาว feel แฟนอย่างนี้ใช่ไหมแต่สุดท้ายเอ้าสองคนนี้รู้จักกันจากข้อมูลตรงนี้แหละทำให้พี่คิดว่าอาจจะเป็นองค์ชาย2หรือเปล่าหรือว่าเป็นชายหนุ่มคนอื่นก็เป็นไปได้ทั้งคู่นะแล้วเกร็ดมันยังไม่จบแค่นั้นพอเหมือนมีเรื่องอะไรบางอย่างที่ทหารมากระซิบอ่ะชายคนนี้ได้ให้เชือกแดงซึ่งเป็นตัวแทนความปลอดภัยอันนี้อาจจะเป็นสัญลักษณ์ที่ทำที่นี่นะครับและจากคลิปอาณาจักรมังกรเนี่ยจะทำให้เรารู้ว่าชาวเมืองของเมืองนี้เนี่ยจะตกแต่งร่างกายด้วยเชือกถักอันนี้ไม่รู้มันจะเกี่ยวกันหรือเปล่านะฮะคือชีวะอันนี้เนี่ยเกร็ดเยอะมากก็งงมากนะครับเดี๋ยวต้องรอข้อมูลต่อไปเผื่อมันจะมีอะไรประติดประต่อนะครับอย่างที่บอกว่าคลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปชีวประวัติที่พี่จะรวบรวมข้อมูลของลิ่งเย่ของน้องยุ้ยเนี่ยมาให้เยอะที่สุดเท่าที่ทำได้ใช่ไหมดังนั้นเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ข้อมูลต่อไปเลยนั่นก็คือประวัติของเธอนั่นเองนะครับซึ่งข้อมูลประวัติจากคลิปเนี่ยมันบอกพื้นเพตัวละครตัวนี้ได้ดีมากเลยนะว่าเธอเนี่ยคือองค์หญิงที่10ที่เกิดมาในราชวงศ์ของอาณาจักรมังกรแล้วเธอเนี่ยศึกษาวิชาชีพจรเป็นองค์หญิงที่ทุกคนเนี่ยอยากจะเป็นทุกคนเนี่ยนับ ถืออะไรอย่างเงี้ยแถมเธอเนี่ยเหมือนเป็นอารมณ์ลูกรักของฮ่องเต้ซึ่งเป็นพ่อเธอด้วยนะฮะทุกอย่างที่เล่ามาเนี่ยดู perfect ดูสมบูรณ์ดูแบบ happy ใช่ปะแต่จริงๆอ่ะองค์หญิงต้องเติบโตมาอย่างโดดเดี่ยวนะเพราะเธอเนี่ยต้องต่อสู้ตีรันฟันแทงแย่งชิงราชบัลลังก์กับพี่น้องต่างมารดามากมายนะฮะคือไม่ใช่แค่ศึกชิงแบบใช้คำพูดใช้แบบวิธีนะอันนี้ลอบฆ่ากันเลยจ้าครอบครัวที่เหลืออยู่ก็ไม่ค่อยสนิทใจเท่าไหร่นะครับไม่ไหวไม่ไหวนะแบบนี้หัวจะปวดนะโดนลอบสังหารรัวๆนะฮะถึงแม้ว่าสิ่งที่น้องยุ้ยเจอเนี่ยจะเป็นสิ่งที่โหดร้ายแต่สาวงามคนนี้ก็สามารถผ่านมันมาได้นะเธอเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดมากแล้วก็อยู่เป็นนะสามารถปรับตัวได้ทุกสถานการณ์ซึ่งด้วยความที่เธอต้องเจอคนเยอะเพราะเธอเป็นองค์หญิงใช่ไหมพี่คิดว่าใครร้ายมาเธอร้ายกลับเธอก็แบบไม่ใช่นางเอกขนาดแบบใครร้ายมาก็ให้อภัยไม่ใช่นะดีมาดีไปร้ายมาร้ายไปนะครับและปณิธานสูงสุดของยูเอะเนี่ยก็คือต้องการจะสืบทอดราชบัลลังก์ต่อจากฮ่องเต้ซึ่งจากปณิธานนี้เนี่ยทำให้เธอเนี่ยต้องไปรวบรวมคนเก่งๆมาไว้ข้างกายดังคำกล่าวของเธอที่ว่าถ้าหากคนเก่งๆทั้งแผ่นดินเนี่ยยอมก้มหัวให้แผ่นดินก็จะตกเป็นของเธอนั่นเองเนี่ยฮะแล้วก็ลิ่งเย่เนี่ยจะมีอาวุธก็คือพัดวิเศษมือขวาเธอเนี่ยจะถือพัดธรรมดาสีทองแต่มือซ้ายเนี่ยจะถือพัดวิเศษที่เรืองแสงเป็นสีฟ้าๆนะครับที่ปล่อยเวทออกมาในคลิปนี้เนี่ยพี่จะเรียกทั้ง3ชื่อรวมกันเลยไม่ต้องสับสนเด้อเป็นคนเดียวกันนะฮะพอพูดถึงเรื่องชื่อเนี่ยมีเกร็ดหนึ่งอย่างก็คือมีน้องในช่องเนี่ยบอกพี่ว่าลิ่งเย่เนี่ยในภาษาจีนอ่ะมันแปลว่าเดือนมงคลเย่เนี่ยด้านหลังแปลว่าเดือนต่อมานะครับจากวิดีโอ cinematic แล้วก็เนื้อเรื่องเสริมตราหยกของลิ่งเย่เนี่ยมันมาย้ำในส่วนที่เธอเนี่ยต้องต่อสู้ทั้งภัยภายในอาณาจักรและภายนอกอาณาจักรก็คือถูกลอบสังหารรัวๆนะฮะอันแรกเรามาเริ่มกันที่ภัยภายในก่อนจาก cinematic เปิดตัวนะครับในคลิปนั้นเนี่ยเราจะเห็นว่าองค์หญิงเนี่ยถูกลูกน้องขององค์ชาย2ตามมาลอบสังหารซึ่งองค์ชาย2ก็คือเป็นพี่น้องต่างแม่ที่แบบต้องการชิงบัลลังก์เหมือนกันนั่นเองนะครับดูจากลำดับเนี่ยเหมือนองค์ชาย2เหมือนจะโตกว่าด้วยเกิดมาลำดับที่2นะฮะซึ่งในคลิปนั้นเราจะเห็นลักษณะของลิงเย่นะก็คือเธอเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดไหวพริบดีแล้วก็ค่อนข้างนิ่งคิดดูถ้าเป็นเราโดนลอบสังหารต้องแบบทำอะไรไม่ถูกแต่เหมือนองค์หญิงเนี่ยโดนบ่อยไงก็เลยหาทางหนีทีไล่นะแล้วก็บุญรักษาในตอนนั้นเนี่ยเธอเหลือบไปเห็นเรือที่ฉีเนี่ยอยู่ข้างในทำให้เธอเนี่ยหนีขึ้นเรือนั้นนะครับสรุปพอได้เจอกับฉีเนี่ยด้วยความจริงใจด้วยพลังที่ฉีมีเนี่ยทำให้ทั้งสองเนี่ยสนิทกันและฉีก็บอกว่าจะสอนศิลปะการต่อสู้เพื่อทำให้ลิงเย่เนี่ยสามารถป้องกันตัวได้ดีขึ้นและนอกจากนั้นนะใน bonus scene ตอนจบของวิดีโอนี้เนี่ยได้มาย้ำปณิธานของลิงเย่ก็คือที่เธอพูดว่าเหล่าคนเก่งของโลกต้องสะสมไว้ข้างกายนี่แหละศิลปะของจักรพรรดิ ถ้าอยากจะเป็นคนเหนือคนก็ต้องสะสมคนเก่งสิอะไรแบบนี้นะฮะซึ่งคนเก่งพวกนี้เนี่ยลิงเย่หรือน้องยุ้ยก็เชื่อว่ามันจะทำให้เธอสามารถสืบทอดบัลลังก์ได้นั่นเองศึกภายในไปแล้วมาที่ศึกภายนอกครับต่อกันที่เนื้อเรื่องเสริมตราหยกนั่นเองครับในเนื้อเรื่องตอนนี้เนี่ยองค์หญิงเนี่ยได้จับสายลับจากอาณาจักรเฮลิออสที่มาขโมยตราหยกซึ่งเธอก็รู้นะว่าสายลับคนนี้เนี่ยมีแผนลอบสังหารเธอด้วยนะครับแต่ว่าด้วยความเก่งความเทพความบับเจ้าบ้านเนี่ยทำให้สายลับคนนี้โดนจับแล้วเธอก็สามารถเอาตราหยกคืนมาได้แต่จากเนื้อเรื่องมันไม่ได้บอกนะว่าตราหยกเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรแต่พี่เนี่ยกล่าวเอาเองว่าถ้าหากสิ่งนี้หลุดไปอยู่ที่มือของศัตรูเนี่ยน่าจะแย่นะฮะแล้วการต่อสู้ในเนื้อเรื่องเสริมนี้พี่ชอบมากเลยแบบองค์หญิงเนี่ยคือโคตรเป็นต่อคือแบบมีความจุกมีความแบบหลอกศัตรูอะไรอย่างเงี้ยหลอกจนแบบสายลับเนี่ยมีหัวร้อนเลยทีเดียวนะ ตอนแรกสายลับพอได้ตราหยกจะหนีไปแล้วแต่ว่าองค์หญิงเนี่ยขโมยกลับมาได้นะสายลับในหัวร้อนต้องสู้นะไหนๆก็เชื่อมโยงถึงภัยภายนอกนะขออีกหนึ่งประเด็นก็คือจากคลิปปฐมบทตำนานแห่งดินแดนมังกรเนี่ยในช่วงแรกมันก็บอกที่มาใช่ไหมแล้วก็ในช่วงท้ายๆคลิปเนี่ยมันจะกล่าวถึงเทศกาลฝนฤดูใบไม้ผลิซึ่งเทศกาลนี้เนี่ยมันเป็นเทศกาล signature ของอาณาจักรมังกรที่ทุกคนเนี่ยออกมาสวดมนต์เฉลิมฉลองแล้วก็นึกถึงมังกรแห่งสายฝนที่เคยเสียสละร่างกายทำให้แบบอาณาจักรนี้เนี่ยงอกงามขึ้นมาอีกครั้งนะฮะในเทศกาลฝนฤดูใบไม้ผลิในปีนี้เนี่ยเหมือนมีอะไรบางอย่างไม่ชอบมาพากลเนื่องจากอาเซนกานะครับผู้ครองของอาณาจักรเคอริออสในปัจจุบันต้องการที่จะยึดครองอาณาจักรนี้เขาเนี่ยมีการเอาคนมาสอดแนมที่ชายแดนจะเห็นได้ว่าเจ้าอาเซนกาเนี่ยโลภจริงนะยึดเฮลิออสเสร็จกะว่าจะมายึดอาณาจักรใกล้ๆอีกนะฮะด้วยความชิบหายเบอร์นี้เนี่ยส่งผลให้องค์หญิง10ลิงเย่กับองค์ชาย2หลี่เฉินจีเนี่ยมีแผนทั้งคู่เลยคิดว่าจะอาศัยวันในพิธีบูชานี่แหละวางแผนเพื่อให้ตนได้ขึ้นครองราชย์เสียงหลงไปสิครองราชย์ ซึ่งการต่อสู้ของสองคนนี้เนี่ยเราอาจจะแบบเห็นไม่เยอะแต่ว่าพี่รู้สึกได้เลยว่าขิงก็ราคาก็แรงจัดไม่มีใครยอมกันนะฮะคิดว่าทำได้ทุกวิธีเพื่อจะได้ครองบัลลังก์นี้ต่อจากท่านพ่อนะครับและเมื่อกล่าวถึงเทศกาลฝนฤดูใบไม้ผลิเนี่ย Garena ได้ปล่อยคลิป CG แบบเนียนกริบๆมา2คลิปซึ่ง2คลิปนี้มันเป็นอันเดียวกันคลิปแรกที่เขาปล่อยเนี่ยจะเป็นคลิปสั้นๆก่อนแล้วก็คลิปที่2เนี่ยจะเป็นคลิปเดิมแล้วก็บวกท่าร่ายรำขององค์หญิงลิงเย่นะฮะซึ่งเราเนี่ยจะได้เห็นความยิ่งใหญ่ของเมืองความยิ่งใหญ่ของเทศกาลง่ายๆคือเหมือนเราเนี่ยได้เห็นภาพกว้างของเมืองนี้ว่ามันเป็นยังไงอ่ะมันทำให้เรา get ไงถ้าเราคิดถึงอาณาจักรมังกรเนี่ยจะลักษณะเป็นแบบนี้อะไรเงี้ยซึ่ง detail ที่พี่พูดมาทั้งหมดในคลิปนี้เนี่ยพี่ได้ทำคลิปแยกทุกอันแล้วนะไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องเสริมคลิปดินแดนมังกรอะไรเงี้ยก็เข้าไปดูรายละเอียดได้นะฮะซึ่งไฮไลท์ของคลิปนี้เนี่ยมันอยู่ที่การร่ายรำของลิงเย่ครับซึ่งในปีนี้เนี่ยเธอได้รับคัดเลือกให้เป็นตัวแทนในการขอพรอ่ะ มีการร่ายรำทำให้แบบบาเลียเนี่ยมาคุมทั้งอาณาจักรอะไรต่างๆไม่ธรรมดานะสวยงามอร่ามแท้แหละตะลึงนะสำหรับคลิปนั้นนี่ฮะและในตอนนี้พี่คิดว่าข้อมูลเนี่ยมันยังไม่แน่นพอนะไปเดี๋ยวเราไปดูข้อมูลของ yue ในตัวเกมกันดีกว่านะครับเริ่มกันที่คำพูดติดปากของเธอเธอจะกล่าวว่าหนทางของผู้ยิ่งใหญ่ไม่มีวันยอมแพ้ปณิธานเธอเนี่ยชัดเจนมากๆนะว่าฉันจะต้องได้เป็นฮ่องเต้คนต่อไปไม่มี choice อื่นนะครับลิงเย่เนี่ยเกิดวันที่ 25 ตุลาคมนะครับส่วนสูง 166 เซนติเมตรบ้านเกิดคืออาณาจักรมังกรและตำแหน่งของเธอก็คือองค์หญิง 10 แห่งอาณาจักรมังกรนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยพี่คิดว่าฮ่องเต้เนี่ยมีหลายภรรยานั่นแหละแล้วก็ลิงเย่หรือน้องยุ้ยเนี่ยเกิดเป็นลำดับที่ 10 ก็ได้ตำแหน่งนี้มานะครับต่อมาจะเป็นข้อมูลนะครับลิงเย่เนี่ยไม่ชอบสัมผัสตัวใกล้ชิดกับผู้อื่นซึ่งสาเหตุที่เธอเป็นแบบนี้พี่คิดว่าด้วยความที่เธอเนี่ยโดนปองร้ายมาทั้งชีวิตอ่ะมันทำให้เราเนี่ยไม่ค่อยกล้าจะแบบ interact กับคนอื่นเท่าไหร่กลัวคนอื่นมาทำร้ายหรือมาหลอกอะไรแบบเนี้ยอันนี้เอ็นดูเธอเหมือนกันนะครับข้อมูลข้อต่อมานะบอกว่าเธอเนี่ยศึกษาวิชาชีพจรอันนี้ก็จะเป็นแบบศาสตร์ของนักเวทที่อาณาจักรมังกรแห่งนี้นะครับถ้าใครใช้เก่งเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นนักเวทขั้นสูงและข้อมูลมันยังบอกอีกนะว่าเธอเนี่ยมักจะใช้นามแฝงเข้าร่วมสัมมนาทั่วประเทศด้านวิชานี้โอ้โห องค์หญิงเนี่ยนอกจากสวยเก่งแล้วยังเป็น expert ทางด้านชีพจรอีกนะครับองค์หญิงมาจับเส้นให้ผมหน่อยนะฮะต่อมาจะเป็นข้อมูลลับนะข้อแรกบอกว่าท่านแม่ของลิงเย่เนี่ยเสียชีวิตนานแล้วมีเพียงองค์ชาย2ที่ยอมคุยกับเธอตอนเด็กอันนี้เป็นข้อมูลที่ make sense มากเลยจากนิสัยของเธอที่พี่บอกว่าเธอเนี่ยไม่ค่อยไว้ใจใครถึงแม้ว่าจะอยู่ในครอบครัวใหญ่อยู่ในพระราชวังแต่ว่าทุกคนเหมือนคนนอกกันหมดอะเพราะคนที่ใกล้ชิดเธอจริงๆคือแม่เนี่ยตายไปแล้วฮ่องเต้ก็ไม่ได้ว่างไงมีแบบลูกมีเมียหลายคนต้องไปดูงานอะไรอีกซึ่งน้องลิงเย่หรือน้องยุ้ยเนี่ยถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยเราจะได้ยินคำว่าพี่ยุ้ยญาติเยอะใช่ไหมแต่สำหรับน้องลิงเย่เนี่ยต้องเป็นน้องยุ้ยญาติน้อยจ้ะเพราะไม่มีญาติเลยนะครับมีแค่ฮ่องเต้เป็นพ่อคนเดียวคนอื่นเนี่ยเป็นคนนอกหมดเอ็นดูน้องเหมือนกันนะแล้วข้อมูลที่บอกว่ามีแค่องค์ชาย2คนเดียวเท่านั้นที่ยอมคุยกับเธอตอนเด็กอันนี้น่ากลัวมากบุญบาปใครจะไปรู้ว่าจะกลายเป็นศัตรูที่แย่งชิงบัลลังก์กันแล้วแบบตาต่อตาฟันต่อฟันสั่งฆ่ากันเลยอ่ะน่ากลัวมากพี่อยากให้องค์ชาย2เป็นฮีโร่เอาจริงน่าจะมันน่าจะแบบมีเนื้อเรื่องแบบชิงบัลลังก์กันมันแซ่บกว่านี้อ่ะข้อมูลลับข้อต่อไปนะบอกว่าลิงเย่เนี่ยมีชีวิตที่สบายที่สุดคือตอนที่ฝึกฝนกับชีโอ้โหอันนี้ก็มาเน้นย้ำความลำบากที่เธอต้องเจอมาตั้งแต่เด็กคือลิงเย่เนี่ยพี่คิดว่าลำบากทั้งกายลำบากทั้งใจเลยนะเพราะว่าพอต้องโตมาแบบโดดเดี่ยวสิ่งที่เจอเนี่ยบางทีมันไม่ค่อยมีใครมาปกป้องเราจริงๆอ่ะถึงแม้ว่าการฝึกฝนของจีเนี่ยคนทั่วไปรู้สึกว่าแบบลำบากใช่ไหมแต่สำหรับเธอคือสบายแล้วนะฮะและข้อมูลลับข้อสุดท้ายบอกว่าลิงเย่เนี่ยอยากสืบบัลลังก์มากจึงตามหาฮีโร่สังหารมังกรในตำนานอยู่เสมอมา อันนี้ก็ตรงกับคำพูดของเธอที่เธอเนี่ยต้องสะสมคนเก่งไว้ข้างกายเพื่อทำให้เธอเนี่ยขึ้นไปครองบัลลังก์ได้ซึ่งพี่คิดว่าการทำแบบนี้เนี่ยองค์ชายสองก็ทำเหมือนกันสะสมคนเก่งเนี่ยมันไม่ใช่แค่ดวงนะในการสืบทอดบัลลังก์มันต้องอาศัยหลายๆอย่างนะโชคกำลังความฉลาดกึ๋นช่วงเวลาอะไรแบบนี้ต้องอาศัยหมดเลยอ่ะแล้วหัวข้อต่อมาเดี๋ยวเราไปดูความสัมพันธ์ของน้องยุ้ยกับฮีโร่ในเกมกันดีกว่าตัวแรกก็คือฉีความสัมพันธ์คือเพื่อนรักฉีเคยช่วยลิ่งเย่จากการที่ถูกพี่ชายตามล่าเธอจึงชวนลิ่งเย่มาฝึกฝนที่บ้านของตนระหว่างนั้นทั้งสองจึงกลายเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอันนี้มันก็เหมือนกับข้อมูลในวิดีโอ cinematic ของเธอนะครับมันเล่าตามนี้เลยคือพี่ว่าลิ่งเย่เนี่ยโชคดีนะที่เจอฉีในวันนั้นเพราะฉีเนี่ยเป็นคนเก่งและที่สำคัญเธอเป็นคนจริงใจอย่างที่พี่บอกว่าลิ่งเย่เนี่ยทั้งชีวิตเธอเจอมาแต่คนหลอกถูกปะการที่มาเจอฉีเนี่ยพี่คิดว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่โชคดีนะพอเจอพอรู้ความสามารถเนี่ยองค์หญิงเนี่ยรู้ได้เลยว่าเพื่อนคนนี้ต้องช่วยเธอได้แน่นอนนะครับและความสัมพันธ์ตัวที่2นั่นก็คือเตียวเซียนความสัมพันธ์คือไอดอลโอ้โหข้อนี้หลุดโผจริงๆนะครับมีหนังสือยอดฮิตโบราณในอาณาจักรมังกรที่มีเตียวเซียนเป็นตัวละครทำให้เธอได้กลายเป็นไอดอลของสาวๆในอาณาจักรลิงเย่ก็เป็นหนึ่งในนั้นนอกจากความปลื้มแล้วเธอยังอยากให้เตียวเซียนมาช่วยเรื่องแย่งชิงบัลลังก์อีกด้วย อันนี้เหมือนที่บอกว่าเซอร์ไพรส์นะครับถ้าเป็นแบบซีรีส์เป็นเนื้อเรื่องที่แบบเราชอบเราอินเข้าไปเนี่ยตัวละครข้างในนั้นจะสำคัญแล้วก็อันนี้เหมือนเตียวเซียนเนี่ยเป็นตัวละครจริงๆที่มีในอาณาจักรมังกรไงไม่แปลกที่องค์หญิงเนี่ยจึงได้เห็นเธอคนนี้เป็นไอดอลนะฮะแต่จริงๆเตียวเซียนเนี่ยมันเป็น signature ของผู้หญิงที่ perfect มากเลยนะเก่งสวยนิสัยดีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งนอกจากลิงเย่จะเห็นเธอเป็นไอดอลเนี่ยเธอยังเล็งเห็นถึงความเก่งของเตียวเซียนด้วยก็เลยอยากชวนเตียวเซียนมาเป็นพวกอันนี้พี่แอบกลัวองค์หญิงนิดนึงนะเห็นใครเก่งเนี่ยอยากชวนมาเป็นพวกเพื่อช่วยให้เธอเนี่ยเป็นฮ่องเต้สำเร็จหมดเลยนะและความสัมพันธ์คนที่3นะก็คือองค์ชาย2หลี่เฉินจีนั่นเอ ง อันนี้ไม่มีนะพี่เนี่ยเติมเองนะความสัมพันธ์ก็คือเป็นพี่ชายต่างมารดา คือตัวนี้เนี่ยพี่ขอพูดนิดนึงเพราะว่าเหมือนเขาเป็น character ที่เกี่ยวกับองค์หญิงโดยตรงเลยนะครับทั้งสองสนิทกันมาตั้งแต่เด็กเพราะอย่างที่บอกว่าองค์หญิงเนี่ยไม่มีแม่ใช่ไหมแล้วเขาเนี่ยเป็นคนเดียวที่มาคุยกับเธอแล้วก็สนิทกับเธอ แล้วพอตอนโตมาเนี่ยแบบทำกันอย่างเงี้ยเป็นใครก็คงแบบรู้สึกจึ๊กขึ้นมานิดนึงอะนะซึ่งอันนี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ toxic มากๆแล้วก็เจ็บมากๆนะแล้วก็ลิ่งเย่เนี่ยจะเรียกองค์ชายสองว่าท่านพี่ตลอดเลยอะแต่พี่คิดว่านะสิ่งที่เธอโดนมามันทำให้เธอเนี่ยแข็งแกร่งถึงจะเจ็บแต่ว่าเธอก็ต้องสู้ไงเพราะเธอก็อยากได้บัลลังก์เหมือนกันอะไรแบบนี้นะมันไม่ได้คลานตามกันมาแบบพ่อเดียวแม่เดียวอ่ะพี่ว่ามันตัดกันง่ายกว่านะและความสัมพันธ์ตัวสุดท้ายนั่นก็คือชิงเหยียนนั่นเองตัวนี้ก็ไม่มีในข้อมูลนะพี่ขอใส่มานะครับความสัมพันธ์เนี่ยคือเพื่อนสนิทชิงเหยียนหรือว่าชื่อภาษาอังกฤษน่าจะ YN อ่ะเยนหรือยานนะฮะพี่คิดนะฮีโร่ตัวนี้เนี่ยเกี่ยวข้องกับโรงเรียนสอนศิลปะเมืองซานซึ่ง detail ละเอียดเนี่ยไปดูคลิปอาณาจักรมังกรนะพี่ได้พูดไปตอนท้ายๆซึ่งว่ากันว่าเขาเป็นคนที่ครอบครองสมบัติล้ำค่าถึง2ชิ้นแถมฮีโร่ตัวนี้เนี่ยจะมีข้อมูลที่เชื่อมโยงกับเรียวมะด้วยนะฮะแล้วก็จากวิดีโอ CG วันงานเทศกาลฝนฤดูใบไม้ผลิเนี่ยในตอนหลังๆของคลิปเนี่ยมันมีชิงเยียนเนี่ยปรากฏมาด้วยนะว่าเขาเนี่ยกำลังวาดรูปอยู่แล้วก็ลิงเย่เนี่ยเหมือนหันไปมองเขาอะไรเงี้ยบอกได้คำเดียวว่าเขาเนี่ยมีความสำคัญกับอาณาจักรนี้อย่างแน่นอนนะฮะนอกจากข้อมูลทั้งหมดนะยังมีข้อมูลปิดท้ายนั่นก็คือบทพูดของลิงเย่ในเกมนะฮะโหน้องเป๊ะมากเลยคนที่ส่งมาขอบคุณมากจริงๆนะละเอียดจริงๆซึ่งบทพูดที่น้องเขาส่งมาเนี่ยมีเยอะมากนะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะแสดงถึงปณิธานของเธอที่ต้องการจะครอบครองบัลลังก์ในคลิปนี้พี่พูดครอบครองบัลลังก์ไปกี่รอบแล้วช่วยนับหน่อยนะฮะแล้วก็จะมีบางส่วนที่พูดถึงพลังของตัวเองและนอกจากนั้นนะยังมีบทพูดสุด Exclusive ที่เป็นบทพูดพิเศษเวลาเจอฮีโร่บางตัวเท่านั้นนะครับตัวแรกที่พี่ยกมาก็คือเมื่อลิงเย่เนี่ยเจอลิโป้ที่เป็นศัตรูนะเธอก็จะพูดว่า so you're the fame Lubu อันนี้ก็แปลว่างั้นเจ้าก็คือลิโป้ผู้โด่งดังสินะอะไรแบบนี้นะครับซึ่งจากข้อมูลและข้อมูลลับเนี่ยการที่เธอเนี่ยจะทำปณิธานของตัวเองให้สำเร็จก็คือการสะสมคนเก่งและเธอเนี่ยก็ยังตามหาผู้สังหารมังกรซึ่งจากประวัติเก่าเนี่ยลิโป้เนี่ยก็คือผู้สังหารมังกรนะครับดังนั้นพี่ไม่รู้ว่ามันเกี่ยวหรือเปล่าแต่ว่าเอามาใส่ไว้ก่อนเผื่อแบบเนื้อเรื่องใหม่มันยัดความสังหารมังกรของลิโป้ไปด้วยนะฮะและบทพูดพิเศษอีกหนึ่งคนนะเมื่อน้องลิงเย่เนี่ยเจอน้องฉีเพื่อนสนิทแต่ว่าเจอกันคนละทีมนะลิงเย่ก็จะพูดว่า you eventually bow to me and help ascend to my throne อันนี้ก็แปลว่าในที่สุดเจ้าจะต้องยอมก้มหัวให้ข้าและช่วยข้าขึ้นสู่บัลลังก์ของข้าอันนี้ก็ชัดเจนนะสื่อว่าฉีเนี่ยจะต้องแบบมาเป็นฝ่ายเธอต้องยอมก้มหัวให้แล้วก็ช่วยเธอขึ้นเป็นฮ่องเต้ สุดยอดจริงๆเลยนะสำหรับลิงเย่หรือน้องยุ้ยหรือน้องยูเอะนะครับเธอเนี่ยมีชีวิตอยู่เพื่อการได้ขึ้นเป็นฮ่องเต้จริงๆนะทำทุกอย่างเพื่อสิ่งนี้และแบบอย่างที่บอกในคลิปนี้เนี่ยพี่เนี่ยพูดคอนเซปต์นี้มันไม่รู้กี่ครั้งแล้วช่วยกันนับหน่อยนะฮะและข้อมูลสุดท้ายนะอัปเดตกัน สุดตอนท้ายคลิปเมื่อกี้เลยครับจริงๆอ่ะคอนเทนต์มันจบแค่นี้แต่พี่ไปเปิดดู Facebook Garena V Thailand สรุปมีข้อมูลเพิ่มเกี่ยวกับน้องลิงเย่อีกแล้วก็คือจะเป็นเรื่องราวที่เล่ารายละเอียดเหตุการณ์ของน้องลิงเย่มากขึ้นนะครับคือในตอนนี้เนี่ยมันมีการคัดเลือกผู้สืบทอดบัลลังก์ซึ่งโอกาสสูงมากเลยที่องค์ชาย2เนี่ยจะได้เป็นผู้สืบทอดซึ่งเรื่องนี้เนี่ยน้องยุ้ยของเราก็โกรธแล้วก็ผิดหวังมากทำให้เธอเนี่ยพยายามไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อจะพิสูจน์ตัวเองให้ท่านพ่อเห็นว่าเธอก็คู่ควรนะครับและหลังจากนั้นนะฉากมันตัดไปที่เธอกับฉีเนี่ยออกไปดูชาวบ้านเตรียมตัวก่อนงานพิธีการเฉลิมฉลองฝนฤดูใบไม้ผลิซึ่งองค์หญิงเป็นคนที่น่ารักเป็นกันเองมากผิดกับองค์ชาย2นะที่ทำตรงข้ามเลยนะครับแล้วหลังจากนั้นมันก็มีพิธีเฉลิมฉลองใช่ไหมแล้วก็ขอพรตามวิดีโอที่บอกไว้ก่อนหน้านี้และเมื่อเสร็จสิ้นพิธีเนี่ยฝนแรกของฤดูใบไม้ผลิก็ตกลงมาซึ่งเรื่องนี้ทำให้ชาวอาณาจักรมังกรรวมถึงลิงเย่เนี่ยดีใจมากแล้วเธอก็พูดว่าถ้าหากเธอได้ครองบัลลังก์เธอจะทำให้ราษฎรมีความสุขให้ได้แล้วฉีก็บอกว่าเธอจะเอาใจช่วยด้วยและในประกาศของ Garena ยังมีเรื่องที่สำคัญอีกเรื่องก็คือเขาบอกมาแล้วว่าชิงเหยียนหรือแยนเนี่ยจะเป็นฮีโร่ตัวใหม่หลังจากนี้โอ้โหเห็นไหมอัปเดตกันสุดๆเลยนะฮะอันนี้ก็จะเป็นทั้งหมดของข้อมูลชีวประวัติของลิงเย่ของน้องยูเอะของน้องยุยญาติน้อยของเราในวันนี้นะก็หวังว่าจะชอบกันแล้วก็ถ้าหากมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเนี่ยน้องๆสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะฮะแล้วถ้าหากมีพูดอะไรผิดข้อมูลผิดพลาดอะไรก็เม้นต์มาบอกกันได้นะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าจะเป็นอะไรคอยติดตามนะไปเล่นเกมดีกว่าสวัสดีครับ